ดีค่ะพบกับช่อง Nonny.com อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีสกุชี่แท้ล็อตใหม่เข้ามานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทัก ID Line ที่ขึ้นที่ชื่อคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ @cuy2507b นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูสกุชี่ที่เข้ามาใหม่ทีละชิ้นกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็น มัชเมลโล่กระต่ายของคิบุนะคะ คืออันนี้น่ารักมาก คือมันแบบมันคล้ายๆกับซาลาเปาเซเว่นใช่ไหมเนี่ยซาลาเปากระต่ายอะ นี่นะคะก็จะมีทั้งหมด2สีนะคะ จะมีเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีชมพูค่ะ แพ็กเกจนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเขียนว่าคิบุนะคะ ก็มีเป็นลูกกระต่ายด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แพ็กเกจด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ราคาชิ้นละ250 บาทเท่านั้นนะคะ น่ารักมากกลิ่นหอมนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกลิ่นออกแบบ กลิ่นมันเหมือนคล้ายๆพีชนะคะ อันนี้น่ารักมาก เดี๋ยวเรามาลองบีบกันเลย นี่นะคะ นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ คือแบบ slow ขึ้นช้ามาก นี่นะคะ ก็โอเคค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น นี่เลย เป็นคัพเค้กอีริตนะคะ คัพเค้กอีริตมาเพิ่มแล้วนะคะ คือล็อตที่แล้วมานะแบบขายดีมากแล้วมันน่ารักมากแล้วคุ้มกับราคามากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย เขียนว่า next elite นะคะ ครั้งที่แล้วเราพูดผิดนะ นี่นะคะ แล้วก็เขียนว่า I love fruit นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นคัพเค้กคือแพ็กเกจมุงมิงฟรุงฟริงมากนะคะ ราคาชิ้นละ280 บาทเท่านั้นนะคะ คือถูกมาก นิ่ม slow มากค่ะ นี่เลยนะคะ กลิ่นก็หอมนะคะ กลิ่นจะเป็นแบบ ออกคล้ายๆสตรอเบอรี่แล้วก็ผสมช็อกโกแลตออกไปหน่อยนึงนะคะ ราคาชิ้นละ280 บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยจัมโบ้ ไอศครีมถ้วยนะคะ เป็นอันนี้เขาจะเขียนว่าเชอร์รี่ไอศครีมนะคะ คือมันจะมีเป็นเชอร์รี่ลูกใหญ่อยู่นะคะ เหมือนแบบคล้ายๆไอศครีมรสเชอร์รี่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบไอศครีมใส่อยู่ในถ้วยนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเขียนว่าคิบุนะคะ นี่นะคะแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวสกูชี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ราคานะคะชิ้นละ380 บาทนะคะ คือมันอาจจะแพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าชิ้นใหญ่แล้วก็คุ้มกับราคากลิ่นหอมมาก แล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยค่ะนี่ คือแบบชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบกับ มัชเมลโล่นะคะนี่ ใหญ่มาก คือแบบ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัว ไอศครีมค่ะเดี๋ยวมาบีบกันเลย slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเชอร์รี่ลูกใหญ่ข้างบนด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ380 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น จัมโบ้ไอศครีมโคนของคิบุนะคะ ก็จะอันนี้มันเขียนว่า ครีม อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเขียนว่าอะไรคะ แจมหรือเปล่า cream jam chocolate cone นะคะ นี่เลยคือแบบชิ้นใหญ่มากแล้วแพ็กเกจมันน่ารักมาก คือแบบ คือน่ารักจริงๆนะคะ หัวฟู นี่ ใหญ่มากใหญ่แบบ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูกับมัชเมลโล่กระต่าย คือใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะคะ แพ็กเกจน่ารักมากนะคะ ก็จะเขียนว่าคีบุตรงนี้นะคะ นี่นะคะตัวแพ็กเกจ มีความมุงมิงฟรุ้งฟริ้งมากนะคะ ก็จะเป็นไอศครีมโคนเลยนะคะ แบบมันไม่ได้แบนนะ เป็นแบบโคนเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอศครีมทั้งหมด 3 ลูกนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นแบบเหมือนแบบ M&M ก็ซอสราดนะคะ นี่ งานสวยแล้วก็งานดีมากๆเลยนะคะ แพ็กเกจด้านหลังก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยค่ะ มีไอติมตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะก็ตัวนี้นะคะ ราคา 200ละ200 ราคา 420 บาทนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครซื้อนะคะ ก็จะแถมกล่องใส่สกุชี่ไปด้วยนะคะ เฉพาะพิเศษเฉพาะชิ้นนี้เท่านั้นนะคะ ก็เป็นแบบกล่องใส่สกุชี่เลยนะคะ ใส่ได้แบบไซส์นี้เลยนะคะ คือ นี่นะคะ คือมันแบบคือมันคุ้มอะแล้วมันก็ได้กล่องใส่ด้วยนะคะ สมมุติว่าแบบใครจะเอาไปตั้งโชว์หรือว่าจะกลัวสกุชี่แบบทับกับอย่างอื่นแล้วแพ็กเกจก็จะยับนะคะ นี่ก็จะใส่กล่องได้เลย นี่นะคะ คือสวยงามมากชิ้นนี้ แถมกล่องให้นะคะ ราคาชิ้นละ 420 บาทเท่านั้นนะคะ คือมันดูแพงเอ้ยตั้ง 400 แต่คือมันได้กล่องด้วยแล้วกล่องก็แพงนะคะ แล้วแบบ ชิ้นมันใหญ่มากแบบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความ slow กันเลย นิ่ม slow มาก slow มากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สกุชี่ที่ขายของแท้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของล็อตเก่าที่ยังเหลืออยู่กันเลยค่ะ ก็อย่างแรกก็จะมีเป็น แพนเค้กคาบินะคะ มีเป็นสีช็อกโกแลตแล้วก็เป็นสีอ่อนนะคะ ก็นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแท็กอยู่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ160 บาทเท่านั้นนะคะ น่ารักมาก นิ่ม slow ด้วยนะคะ ค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นรองเท้าคาบินะคะ คือมันใหญ่มาก แล้วแบบ จะมีเป็นสีชมพูค่ะ สีช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็เป็นสีขนมปังนะคะ จะมีแท็กอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นของแท้ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ160 บาทเหมือนกันนะคะ น่ารักมาก นิ่ม slow ค่ะ ค่ะ ก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ยามโรฮิโรโทรินะคะ นี่น่ารักมาก นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น tag ของลีลาคุมะนะคะนี่เป็นของแท้นะคะ ไม่ใช่ของก๊อปนะคะ ราคาชิ้นละ160 บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Honey Toast Hello Kitty นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็น tag ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 300 บาทนะคะ ลดราคาจาก 320 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นลายเส้นของปี 2014 ด้วยนะคะ นี่คือเหลือน้อยมาก ก็ใครสนใจรีบ add ไลน์เลยนะคะค่ะก็สกูชี่ที่เหลือมีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พร้อมโอนค่อยสั่งนะคะ ไม่รับเติมไม่รับตู้บุญเติมรับโอนรับ wallet นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ